สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้ครับมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่จือครับกับเหรียญรุ่นเฮงชนะจนนะครับโอ้โหรูปแบบกล่องอยู่สวยเลยนะเป็นกล่องลิ้นชักนะครับขออนุญาตซูมนี่ครับเป็นกล่องลิ้นชักนะครับนี่นะโอ้โหข้างหน้านี่เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่จือเลยนะครับโอ้โห นะครับนี่ นะครับคนจัดสร้างกันเป็นไงนะครับนี่นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นคาถานะครับค้าขายร่ำรวยนี่อ่ะไปท่องได้เนี่ยใครค้าขายอยู่ขอให้เฮงๆรวยๆแล้วกันครับ นะครับมาดูรูปแบบเหรียญรูปแบบเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมมีตัวอย่างอยู่ห้ากล่องนะ สำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะนี่ครับโอ้ย เหรียญแรกต่อพิเศษเนื้อทองเลขทองหก <laughs> นี่รุ่นนี้ใบรายการชัดเจนนะครับนี่นะก็จะมีว่าอันนี้เป็นเหรียญเนื้อตะปูสังขวานอนสองหน้านะครับ นี่ฮะรายการที่แปดสิบแปดแต่องค์นี้เป็นพิเศษเลขสวยอีกที่เลขหกหกหกครับโอ้โห เออเฮ้ยเหรียญประกบหนาตักเลยครับ เหรียญประกบนี่เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อนะเนี่ย โอ้โหเอาเรื่องแล้วเหรียญหล่อเนื้อตะปูสังขวานอนซะด้วย ขอบก็จะมีคำว่าเฮงชนะจนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราจะไปดูกับเหรียญที่เป็นพวกเนื้ออื่นดีกว่าจะได้คมชัดนะครับนี่ใบรายการชัดเจนรุ่นนี้ไม่ต้องสับสนเลยผมชอบกล่องมากเลยกล่องสวยลิ้นชักอย่างดีนะครับหน้าพระไม่มีโดนแน่นอน นะครับอ่ะต่อไปครับ กล่องที่เอ้ยกล่องที่สองผมเป็นนี่ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับลงยาลายเสือนะครับ ส้มอะไรเนี่ยส้มตา ส้มตาฟ้าเรืองแสง เดี๋ยวดูกันนะพี่เดี๋ยวไปดูของจริงอีกที ลงยาลายเสือส้มนะครับตาฟ้าเรืองแสงโอ้โห โอ้โหเอามาดูกัน อ๋อ อ๋อนี่ไง มีตาตาเป็นตาเสืออย่างนี้นะแล้วก็เรืองแสงนะครับเห็นไหมครับ เป็นจุดสองฝั่งนะเอาเรื่องกับเบื้องล้าวเลยทีนี้เรืองแสงด้วยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นเนื้ออาบาก้าซาตินนะครับดูความคมชัดของบล็อกกับเหรียญนี้แล้วกัน ถ้าเนื้อซาตินอะความคมชัดจะเห็นชัดว่าแกะบล็อกได้เนียนขนาดไหนครับนะครับในตาหลวงพ่อต่างๆนะครับ นี่ครับบนใบหน้าหลวงปู่นะครับนี่นะ ลงยาได้สวยนะครับเป็น ลงยาเนี่ยเป็นจีวรห่มคลุมนะครับห่มคลุมเลย นะครับด้านหลังจะมีอะไรไหมด้านหลังนั้นนี่จะเป็นอ๋อด้านหลังนี่เป็นไก่นะครับ เป็นไก่นะพอคำว่าชื่อรุ่นว่าเฮงชนะจนนะครับก็จะมีไก่นะครับอันนี้จะสร้างเมื่อปีสองห้าหกเจ็ดข้างหลังก็มียันของประจำหลวงพ่อด้วยตอก ก็ยิงเลเซอร์เป็นเนื้อออ่างจุดนะครับแล้วก็เลขโค้ดก็เป็นเลขไทยยิงเลเซอร์เหมือนกัน แล้วก็มีโค้ดใบโพด้านบนนี่ครับข้างล่างข้างๆเขียนว่าร่ำรวยเงินทอง นี่ใครชอบรูปแบบเหรียญนี้ก็ลองเช่าหาบูชาโอ้โหดูพี่ หางไก่ไม่เหมือนใครจริงๆโอ้โหดูขาไก่ยังเห็นเส้นสายเลยนะถือว่าทำบล็อกได้ชัดเลยนะครับเนี่ย ถือว่าทำบล็อกได้ชัดดีสำหรับผู้สร้างรุ่นนี้นะ นะครับต่อไปครับ องค์ที่สามของผมอะไรเนี่ย อาบาก้าซาตินตอกรวยรอบนะครับลุ้นฝังพลอยนพเก้าเนาะแล้วก็ลุ้นหน้าเพ้นนะครับมาดูกัน ของผมเป็น ไม่มีฝังพลอย <laughs> ไม่มีหน้าเพ้นนี่ครับต่อคำว่ารวยรอบนี่ก็เป็นอาบาก้าซาตินเหมือนกันต่อคำว่ารวยหกหกตัวนะครับ อาบาก้าซาตินข้างหลังก็จะเป็นไก่เฮ้ยหมายเลขตองสองพิเศษอีกแล้วโอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องลาลาลา โอ้โห นี่โอ้โหเลขตองสองก็มาต่อไปองค์สุดท้ายเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมเนี่ยเราเนี่ย <laughs> ต่อไปองค์สุดท้ายเนื้ออะไรดูกัน องค์สุดท้ายโอ้ยรายการที่สิบเลย รายการที่สิบเป็นอ้า เป็นนะวะหน้ากากเงินยาแดงเอาเรื่องกระเบื้องล้าวมาแล้วนะวะหน้ากากเงินยาแดงนะครับ อันนี้เป็นนวะนะหน้ากากเงินยาแดงนะครับ หน้ากากเงินโอ้โหหน้ากากทำใหญ่พอสมควรนะครับนวะนะ ลงยาคุยพื้นได้ดีนะครับด้านหลังก็จะมีอ้าวเรียบร้อยเลยเลขหนึ่งหกแปดซะงั้นเอาเรื่องกระเบื้องล้าวอีกแล้วลงยาไก่ด้วยโอ้โห ลงยาไก่นวะหนึ่งหกแปดก็มาเอาเรื่องแล้วเหรียญนี้โอ้โห เป็นไงล่ะครับท่านเหรียญนี้เหรียญชนะจนรุ่นนี้ถือว่าสวยเลยนะโอ้โหได้ลงยาไก่ซะด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ